สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวันวันนี้หัวข้อชำระตัว ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราด้วยกันโดยพระวจนะพระเจ้าตอนนี้เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน คุณเคย พบกับข้อความเดิมๆบ่อยๆแล้วคุณรู้สึกว่ามันทำไมต้องมีหลายครั้งไหมครับ วันนี้เรามาดูพระคัมภีร์ด้วยกันครับว่าพระคัมภีร์พูดกับเราข้อความเดิมๆนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่า จะบ่อยด้วยนะครับ ข้อ 13 นะครับบอกว่า จงลุกขึ้นชำระประชาชนให้บริสุทธิ์และกล่าวว่า จงชำระตัวเสียเพื่อวันพรุ่งนี้เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลกล่าวเช่นนี้ว่าโอ้อิสราเอลเอ๋ยมีสิ่งที่ต้องทำลายถวายอยู่ท่ามกลางพวกเจ้า ท่ามกลางพวกเจ้าเจ้าจะยืนหยัดต่อสู้ศัตรูไม่ได้จนกว่าเจ้าจะนำสิ่งที่ต้องทำลายถวายนั้นออกเสียจากหมู่พวกเจ้าครับ พระคัมภีร์ดูเหมือนพูดถึงเรื่องนี้เลยนะเรื่องถึงสิ่งที่ต้องทำลายนะครับการยืนหยัดต่อสู้ศัตรูไม่ได้นะครับต้องนำสิ่งนั้นออกเสียจากชีวิตของเรา และวันนี้พระคัมภีร์จึงพูดถึงเรื่องการชำระตัวครับ เราเห็นพระคัมภีร์ไหมครับว่าจงลุกขึ้นชำระประชาชน ให้บริสุทธิ์นะครับ บางทีนี่สำหรับผู้นำนะ พระเจ้า บอกคุณว่าประชาชนมีปัญหาอยู่นะแล้วก็ชำระ ให้เขาทุกคนนะครับ ลุกขึ้นชำระตัว ถ้าคุณได้ข้อความเดิมๆนะครับขอบคุณพระเจ้านะพระเจ้ากำลังพูดกับคุณเรื่องนั้นหรือคุณจำเป็นต้องแก้อะไรบางอย่างนะครับแล้วก็แก้ไขมันให้ถูกต้องนะครับแต่วันนี้ผมอยากจะพาเรามาดูถึงเรื่องของ ชำระตัวเพื่อวันพรุ่งนี้ครับ พี่น้องครับ เคย อาบน้ำครั้งเดียวไหมครับ คงจะเคยนะหมายถึงว่า แล้วถ้าเราอยู่ที่เมืองไทยนะผมรู้สึกว่าเราอาบน้ำครั้งเดียวไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรูปอาบน้ำหน่อยนะ ที่เลือกรูปอาบน้ำเนี่ยนะครับเพราะว่า รูปยังไม่มา เรา อาจจะ อยู่ถ้าอยู่อเมริกาเราอาบน้ำครั้งเดียวได้นะครับ แต่ว่าอยู่เมืองไทยผมคิดว่าเราต้องอาบน้ำมากกว่าครั้งหนึ่งนะ ไม่รู้คุณร้อนแบบนั้นไหมนะครับ บางทีเรามีอวัยวะบางอย่างที่ต้องชำระเป็นพิเศษนะครับ เราอาจจะออกไปข้างนอกแล้วใส่รองเท้าแตะเรามันเลอะเทอะ พระเจ้าอาจจะบอกเราว่าจงชำระ ที่เท้าของเจ้าเป็นพิเศษ นะครับ หรือแม้กระทั่งโยชูวาจำได้ไหมครับ ทูตของพระเจ้าจอมทัพของพระเจ้ามาพบเขาแล้วบอกจงถอดรองเท้าออก ให้ถอดรองเท้าเพราะว่า สิ่งที่สกปรกอยู่กับตัวเขาและพระเจ้าโฟกัสที่ขาของเขา วันนี้นะครับการชำระตัวพระคัมภีร์กำลังบอกเราว่าเพื่อวันพรุ่งนี้ครับ เราไม่ได้ชำระตัวเรา มันเหมือนกับว่าเรา ฟาสต์ฟู้ดครับ ทุกอย่างด่วนไปหมดแล้วเราก็พระเจ้าชำระเราปุ๊บเข้าไป ที่ล้างรถอัตโนมัติแล้วก็ออกมาปิ้งใส แต่ว่ามันอาจจะเป็นขั้นตอนที่เราจะต้องเตรียมตัวเราในวันเสาร์ในการนมัสการพระเจ้า ก่อนที่จะเข้านมัสการพระเจ้าต้องมีโอกาสอธิษฐานเตรียมใจของเราใช้เวลาครับแล้วโดยเฉพาะพระคัมภีร์บอกเราครับจงชำระตัวเพื่อวันพรุ่งนี้ครับ คุณเห็นไหมครับข้อความนี้กำลังบอกเราว่า นะ หาไม่เจอแล้วจงชำระข้อ13เนี่ยจงชำระตัวเสียเพื่อวันพรุ่งนี้ครับ ผมจึงอยากจะให้เราหนุนใจเราครับว่า บางอย่างบางทีพระเจ้าก็ อยากให้เราใช้เวลาในการเตรียมตัวใช้เวลาในการชำระตัวบางทีคุณอาจจะต้องอธิษฐานใช้เวลากับพระองค์ ขอพระเจ้าเตรียมใจ เตรียมชีวิตของคุณ เตรียม อวัยวะเตรียมร่างกายคุณแล้วก็โดยเฉพาะถ้าเท้าของเรา นำไปสู่ความผิดเราขอพระเจ้าชำระเท้าเราถ้ามือถ้าอะไรของเราที่มันมีปัญหาขอพระเจ้าชำระสิ่งนั้นและอธิษฐานใช้เวลากับสิ่งนั้นเป็นพิเศษครับ มันอาจจะเป็นการอธิษฐานเพื่อวันพรุ่งนี้ครับ คุณเคยอธิษฐานเผื่อสิ่งที่ไม่ใช่เฉพาะวันนี้ไหมครับพระเจ้าเราขอพระองค์เตรียมเราสำหรับพรุ่งนี้ ที่เราจะนมัสการพระองค์ด้วยกัน เราขอพระองค์เตรียมเราสำหรับอาทิตย์หน้าเดือนหน้าไปเลยครับเตรียมเราสำหรับ บางอย่างที่พระเจ้า จะนำเข้ามาในชีวิตของเราและวันนี้ผมจึงอยากให้เราคิดถึงเรื่องของการชำระตัวที่พระเจ้า ยังคงพูดกับเรานะครับยังคงบอกเราว่าให้ ระมัดระวังกับสิ่งบางอย่างที่จำเป็นต้องทำลายถวายพระเจ้าและก็ เป็นเรื่องของระยะเวลาเป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้ที่เราต้องชำระตัว เพื่อจะไปถึงวันนั้นด้วยกันได้ครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ชำระเรา ชำระอวัยวะของเรา ชำระ ทุกอย่างในชีวิตของเราพระองค์เจ้าข้าสิ่งใดที่พระเจ้าอยากให้เราโฟกัสขอพระเจ้าสำแดงกับเราและเรารู้ถึงความบกพร่องของเราเอง ที่เราจะ ระมัดระวังแล้วก็เตรียมใช้เวลากับมัน โดยเฉพาะการที่เราจะ เตรียมใจเตรียมตัวของเราสำหรับการเข้าเฝ้าพระองค์ พระเจ้าเราขอพระองค์ทรงโปรดชำระเราทุกคนให้ขาวสะอาด เพื่อเราจะสามารถเป็นเครื่องมือของพระองค์ในการปฏิบัติพระองค์ได้ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับคุณได้รับอะไรหรือคุณได้รับสิ่งอื่นแตกต่างอย่างนี้แบ่งปันมาสิครับ แล้วก็ เล่าให้ผมฟังบ้างนะครับเราพบกันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ